สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องเล่าเขาและคุณนะคะ ซึ่งใน EP นี้จะขออนุญาตพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะเปิดไพ่กันทั้งหมด2สำรับนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงในการเปิดนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลายๆคนนะ อาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ช่วงนี้คุณโบแบบ พูดถึงพลังงานเก่าๆบ่อยจังเลยนะ มันเป็นแบบนั้นก็ไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ได้นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ภาวนาขอให้หน้าไพ่มันไปโฟกัสเรื่องอะไรใหม่ๆแล้วกันเนาะ ทีนี้ต้องขออนุญาตบอกทุกคนเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้แล้ว ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้กด Subscribe ช่องนะคะ ฝากกด Subscribe ช่องไว้เพื่อรับชมคลิปถัดๆไปนะคะ จะได้รับข่าวสารที่ดีๆแล้วกัน เป็นพลังงานบวกๆให้เกิดขึ้นในชีวิตแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านที่คอย support ช่องเราไม่ว่าจะเป็นการส่ง Super Thanks มาก็ดีนะคะ หรือว่าจะ ร่วมนะคะบุญในทุกๆช่องทางเลย หรืออาจจะเป็นการเข้ามา ดูดวงเป็นการส่วนตัวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และเข้ามารับชมคลิปและก็โฆษณาให้กับช่องเราต้องขอบคุณมากๆเลย อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ดีๆ ที่ทุกๆคนได้มีโอกาสน้อมรับไปก็ขอให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นกับคุณและคนในครอบครัวรวมทั้งคนที่คุณรักกันด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคลิปนี้ต้องขออนุญาตบอกทุกๆคนนิดนึงนะคะว่า วันนี้ energy ดี พลังงานหน้าไพ่ต้องดีนะคะ อาจจะขอให้ไม่ได้เปิดเจออะไรเก่าๆแล้วกันนะ ขอให้เป็นเรื่องใหม่ๆนะ ก็อธิษฐานไปพร้อมๆกันแล้วกันนะคะนะ <laughs> วันนี้นะจะขออนุญาตใช้ไพ่สองสำรับแล้วกันสำรับนะคะ ฝั่งเขาจะเป็นสีดำ ฝั่งคุณจะเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็ต้องขออนุญาตบอกมาณที่นี้ด้วยนะคะว่า วันนี้นะในการเปิดไพ่นะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 8 ใบนะคะ ฝั่งคุณ 8 ใบและฝั่งเขา 8 ใบ ทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ โบ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง การ์ตูนคะ เบาๆค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ ก็ ไพ่ฝั่งคุณ 8 ใบ ฝั่งเขา 8 ใบ ในส่วนนี้จะบอกเล่านะคะ เรื่องราวหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณและชีวิตเขาในช่วงระยะนี้นะ และจะมีบทสรุปนะคะ ในอนาคตในช่วงระยะเวลา8 ถึง 15 วันนะคะ 8 ถึง 15 วันต้องบอกแบบนี้เพราะว่าเราใช้ไพ่ทั้งหมด 16 ใบเนาะในการเปิดฝั่งเขา 8 ฝั่งคุณ 8 เนาะก็ประมาณ 8 ถึง 16 วันแล้วกันอะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นอนาคตอันไกลนะคะ อันยาวนาน เพราะฉะนั้นมันเป็นภาพรวมมาดูเป็นการส่วนตัวดีกว่านะคะนะถ้าเกิดว่าอยากจะดูแบบเฮ้ยความแม่นยำหรือความเป๊ะความปังอะไรใดๆ คือมาดูเป็นการส่วนตัวดีกว่า แล้วก็ ต้องขออนุญาตบอกทุกคนนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนาะ ไม่เอาไปอิน ไม่เอาไปนอย ไม่เอาไปดราม่านะจ๊ะ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกทุกๆคน นะ ท้ายคลิปจะมีคำแนะนำให้กับทุกๆคนเป็น guideline นะ ใช้ได้จริงนะคะ แล้วเกิดประโยชน์จริงๆค่ะ ก็อาจจะอ่านไพ่ในลักษณะของเพื่อนนะคะ คุยกับเพื่อนนะคะ อาจจะมีประโยคที่ฟังแล้วรู้สึก ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นสไตล์แล้วก็เป็นลักษณะของการอ่านไพ่ของช่องเรานะคะนะอ่ะขออนุญาตใช้ไพ่นะคะ ฝั่งเขา8ใบก็ขออนุญาตสับไพ่ฝั่งเขาก่อนนะ ขอไพ่8ใบนะคะ ฝั่งเขา เขาคือใคร เขาเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้นกับเขา และเขาคิดยังไงกับคุณ 3 4 5 ค่ะ นะคะ 6 7 แล้วก็ 8 ค่ะ โอเค ฝั่งคุณอีก8ใบนะคะ ฝั่งคุณเป็นสำรับสีชมพู นะ ฝั่งคุณ8ใบ 1 ค่ะ 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 ค่ะ ป่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า เก้าอี้อาจจะดังนิดนึงนะทุกคนนะ <laughs> เสียงเก้าอี้อาจจะดังนิดนึงนะอ่ะ ได้ไพ่ฝั่งคุณ8ใบฝั่งเขา8ใบเดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานของคุณและเขากันดีกว่า และเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาในช่วงระยะนี้และ ใน ระยะเวลาที่จะถึงนี้นะคะนะเพราะฉะนั้นคุณมาดูไพ่เวลาไหนไม่รู้คุณมาดูคลิปเวลาไหนไม่รู้แต่ว่า ให้น้อมรับพลังงานที่ดีๆไปแล้วกันนะคะก็หลักในการน้อมรับพลังงานดีๆอันดับแรก นะให้คุณ ระหว่างชมคลิปนี้ค่ะให้คุณอธิษฐานถึงสิ่งที่คุณต้องการก่อน เมื่อคุณอธิษฐานแล้วโมแนะนำนะคะให้มี action กับคลิปนี้โดยการ พิมพ์หัวใจ2ดวง นะคะที่เป็นการสื่อสารระหว่างคุณกับเขานะคะลงที่คลิปนี้ ลงที่ใต้คลิปนี้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้พิมพ์รูปหัวใจแค่2ดวงเท่านั้นนะคะนะประมาณนี้เลยนะก็ขอให้มันเป็นแค่2คนก็ต้อง2ดวงอะถูกต้องไหม <laughs> จะพิมพ์3ดวงก็ยังไงอยู่เนาะเรามีแค่2ใจเราเป็นแค่คนคนเดียวมีก็แค่ ก็อยากได้แค่2ใจ ใจเดียว <laughs> เอ๊ยยังไงพูด2ใจเดี๋ยวแบบว่ามาแบบทัวร์ลงอีก ปะไหนดูซิว่าฝั่งเขาคือใครค่ะ ฝั่งเขาคือใครฝั่งเขาคือคนที่เกิดในราศีกุมนะคะไพ่อาจจะแบบในนี้นิดนึงขอยับลงมา เขาอาจจะเกิดในราศีกุมนะคะ ราศีกุม ราศีธนู นะเห็นพลังงานของคนที่เกิดวันจันทร์ วันพุธวันศุกร์นะคะแล้วก็มี energy ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะมีนกรกฎพิจิกประมาณนี้อันนี้คือพลังงานฝั่งเขานะคะส่วนฝั่งคุณนั้น อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีมีนกรกฎพิจิกเช่นเดียวกันนะคะมีพลังงานธาตุน้ำแล้วก็ดูเหมือนกับว่าฝั่งคุณจะเกิดวันจันทร์นะวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะ วันพฤหัสด้วย ประมาณนี้ เพิ่มเติมนิดนึงนะ ฝั่งเขาอะ พลังงานไพ่มันเป็นในลักษณะของการที่ เขาน่าจะเป็นคนที่ ถ้าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ตามนะอาจจะเป็นคนที่ ดื่มน้ำน้อยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณรู้จักคนคนนี้คุณแนะนำให้เขาดื่มน้ำเยอะๆหน่อยนะคะดูแลสุขภาพให้ดีๆให้เขาดื่มน้ำเยอะๆดื่มให้ได้มากที่สุดนะคะเหมือนช่วงนี้ร่างกายเขาขาดน้ำหรือเปล่านะ <laughs> ฝั่งคุณนะคะ ฝั่งคุณน่าจะเป็นสายตี้แหละนะฝั่งคุณนะคะน่าจะเป็นสายตี้สายแบบ อาจจะชอบแบบเดินทางนะคะทำนู่นทำนี่มี challenge ในการเดินทางบ่อยๆ นะคะรวมทั้ง ดูเหมือนคุณกับเขาเข้ากันดีนะ เข้ากันได้ดีนะคะอ่ะขอเปิดเพิ่มเติมฝั่งเขาหน่อยค่ะ เขาได้ไพ่3เหรียญนะคะ ฝั่งคุณได้ไพ่ ของคุณก็มีเหรียญเขาก็มีเหรียญคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในธาตุเดียวกันด้วยก็ได้นะคะเช่นถ้าเกิดเขาเกิดธาตุดินคุณก็เกิดธาตุดินถ้าเขาเกิดธาตุไฟเขาเกิดธาตุไฟคุณเกิดธาตุลมเขาก็เกิดธาตุลมคุณเกิดธาตุน้ำเขาก็เกิดธาตุน้ำนะคะอาจจะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะตัวเลขในวันที่เกิดของเขาอาจจะติดเลข3เยอะๆนะคะติดเลข3เยอะๆไม่ว่าจะเป็นเลขวันที่เกิดนะคะเลขเบอร์มือถือก็ดีเลขทะเบียนรถทะเบียนบ้านก็ดีนะคะหลักๆไปที่ถ้าเกิดว่ามันไปโฟกัสตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของเลขทะเบียนรถแล้วก็วันที่เกิดเขาติดเลข3เยอะๆนะคะแล้วก็ ฝั่งคุณนะคะตัวเลขในชีวิตอาจจะติดเลข1เยอะเช่นทะเบียนบ้านนะคะแล้วก็ เลข สมุดบัญชีธนาคาร เลขท้ายสมุดบัญชีธนาคาร3ตัวสุดท้ายติดเลข1นะคะฝั่งเขาเนี่ยโบมองว่าเขากำลังที่จะ ทำงานนะคะในความสัมพันธ์ นะอาจจะเริ่มต้นทำงานในความสัมพันธ์มันเป็นการเริ่มต้นค่ะมันเป็นการที่ตัวเขาเองอาจจะคิดที่จะเริ่มต้น ต่อยอดอะไรบางอย่างในชีวิตเขาก็ได้ ส่วนตัวคุณนะคะโบมองว่าคุณน่าจะเป็น สาย support นะคะเป็นฝั่งที่จะเป็นคนที่แบบ support เขาเป็นคนที่ เนี่ยไพ่ของคุณได้ไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการให้อ่ะเหมือนเป็นการให้การเริ่มการริเริ่มอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เขาก็ได้หรือคุณอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นไอดอลของเขาปะ นะอาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้ไม่คุณก็เขาต่างคนต่างเป็นไอดอลของกันและกันนะคะ ฝั่งเขาดูเหมือนกับว่าคุณกับเขาอยู่ไกลกันปะ คุณกับเขาอยู่ไกลกันหรือเปล่าคะ เขากับคุณน่ะอาจจะอยู่กันคนละที่อาจจะต้องเดินทางมาหากันเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ ต่างชาติต่างภาษาคือต่างสถานที่เอาแน่ๆเลยคือคุณกับเขาไม่ได้อยู่ใกล้กัน นะถ้าเกิดว่า คุณเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของกันอยู่แล้วที่เจอหน้ากันบ่อยๆเจอหน้ากันทุกวันพลังงานหน้าไพ่เนี้ยอาจจะไม่ใช่คุณนะคะนะพลังงานหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ใช่คุณแต่ว่าก็รับฟังได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เคยอยู่ใกล้กันแล้วก็ ไปอยู่ห่างกันแล้วก็ได้นะมันเลยทำให้แบบ เกิดปัญหาอะไรบางอย่าง เพราะว่าไพ่ก็แอบอยู่บอกอยู่ว่าฝั่งคุณกำลังรอโอกาสรออะไรบางอย่าง นะคะรออะไรบางอย่างจากคนคนนี้ รอโอกาส นะคะหรืออาจจะ คุณกับเขา ก่อนหน้านี้อาจจะ หายกันไปไม่ได้คุยกันไปแล้วคุณแบบ รอแชทเขาหรือเปล่ารอข้อความจากเขารอ ห <coughs> รืออาจจะรอเขาบอกความรู้สึกที่ดีๆให้กับคุณก็ได้นะคะรอความรู้สึกที่มันจริงๆอ่ะที่มันเรียวๆจากเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะโบเห็นพลังงานคนที่กำลังที่จะ action นะกำลังที่จะ action กำลังที่จะทำอะไรบางอย่าง เพื่อใครบางคน นะ โอเค ฝั่งเขาได้ King เหรียญ ฝั่งคุณยังเป็นเพจอยู่เลยเห็นไหม แสดงว่าตอนนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องของสถานะนะ คุณอาจจะไม่ได้เกิดในครอบครัวที่แบบเป็นสถานะที่ดีเท่าเขาก็ได้เนาะอันนี้คือแล้วแต่นะคะว่าแล้วแต่ความคิดนะคือคุณอาจจะเป็นคนที่ หรือ คุณอาจจะเป็นคนที่ อยู่ในครอบครัวอีกแบบหนึ่งเขาอยู่ในครอบครัวอีกแบบหนึ่งคือเขาต้องเป็นผู้นำเขาต้องมีเงินเท่านั้นเขาถึงจะใช้ชีวิตได้อย่าง happy ส่วนตัวคุณอะเหมือนอยู่ในฝั่งที่ ความเป็นคุณเนี่ยคือมันไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะไม่ต้องมีเงินมากก็ได้คุณก็ใช้ชีวิตให้ happy ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าโบเห็นฝั่งเขาอะมันเป็นในลักษณะของคนที่น่าจะเป็นคนที่อยู่ในสเปคคุณและตรงสเปคคุณมากๆเลยแหละตรงสเปคคุณมากๆเลยแต่ว่าคุณยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณได้ไม่เท่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบว่าหรือว่าคุณอาจจะไม่ใช่คนในสเปคเขาหรอกเขาอาจจะไม่ได้ชอบคุณหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโบเห็นถึงการสื่อสารอะไรบางอย่างนะคะจากคุณ โอเค ชีวิตของคุณน่ะโบมองว่าคุณน่าจะพูด หรือบอกกับเขาไปแล้วว่า คุณยังไม่ได้ต้องการการ พันธนาการอะไรกันตอนนี้นะคะโบว่าคุณน่ะอาจจะอยู่ในโหมดที่ อยากใช้ชีวิตโสด <laughs> happy กับการที่แบบอยู่คนเดียว happy กับการที่แบบได้ใช้ชีวิตแบบคนเดียวได้ใช้เงินคนเดียวได้ทำอะไรคนเดียวโบว่าคุณ happy ในส่วนนี้นะณตอนนี้ส่วนตัวเขาว่า โบมองว่าเขาเองอาจจะมั่นใจว่าคือคนที่คุณต้องการ เขามั่นใจว่าคือเขาคือคนที่คุณต้องการ เขามีพร้อม สิ่งที่เขามองไปที่คุณน่ะคือคนที่อาจจะยังไม่อยากมีครอบครัว แต่ฝั่งเขาอะเหมือนเขาพร้อมแล้วนะเหมือนเขาพร้อมที่จะสร้างครอบครัวที่จะมีครอบครัวเหมือนตัวเขาแบบ เนี่ยเหมือนเขาคือแบบพร้อมกำลังเริ่มต้นกำลังทำแล้วเขารู้สึกแบบว่าถ้าเกิดว่าจะให้มองไหนขอดูสิ่งที่เขามองไปที่คุณหน่อย โอเคสิ่งที่เขามองมาที่คุณและสิ่งที่คุณมองมาที่เขาอะเขามองมาที่คุณคือคนที่แบบ คุณน่าจะเป็นคนที่อยู่บนโลกออนไลน์ไหม เป็นคนที่มีคน follow เยอะเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของงานออนไลน์ขายของออนไลน์หรืออะไรก็ตามที่แบบว่ามีคนติดตามเยอะมีคนรู้จักเยอะมีคนมาชอบคุณเยอะมีคนมาให้ความสนใจคุณเยอะคุณเลยมีความรู้สึกว่าคุณยังมีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตโสดก่อนเลือกไปก่อนอะไรไปก่อนอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าเห็นจากหน้าไพ่คุณอาจจะเกิดในราศีกันราศี ธนูราศีพฤษภราศีสิงห์ก็ได้นะคะแล้วก็ราศีพิจิกก็ได้นะคะenergy ของคุณนะโบเห็นในลักษณะของคนที่ยังไม่พร้อมที่จะแบบว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะเขาเข้ามาในชีวิตคุณแล้วอ่ะแล้วเขามาบอกให้คุณอย่าทำอันนั้นอย่าทำอันนี้เลิกทำอันนั้นเลิกทำอันนี้อยู่นิ่งๆอยู่เงียบๆอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่าใช้ชีวิตที่แบบอยู่แบบเงียบๆก่อนอย่าเพิ่งไม่ต้องไปทำงานอันนี้ได้ไหมอย่าทำแบบนี้ได้ไหมคือเขาแบบเขาคงมองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่เปิดเผยมากๆเปิดเผยมากๆหรือทำงานออนไลน์เนี่ยแหละคือมันจำเป็นต้องที่จะต้องสร้างตัวตนที่จำเป็นที่จะต้องมีคนเข้าหาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะเขามองคุณในลักษณะเนี้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในชีวิตคุณนะเขาอาจจะต้องมีความหึงหวงแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้ฝั่งคุณสิ่งที่คุณมองไปที่เขาอะก็คือคนที่ เขาต้องเป็นคนหนึ่งที่สนใจในตัวคุณแหละ แต่เขาไม่พูด คุณมั่นใจว่าเขาต้องสนใจคุณ เขาต้องสนใจคุณ เขาต้องอยากได้คุณแต่เขาไม่พูด อันนี้คือสิ่งที่คุณมองไปที่เขาเนี่ย ทีเนี้ยไพ่มันบอกว่าเขาเองอะ โบมองว่าเขาเองก็ส่องคุณจริงๆแหละ เขาก็ส่องคุณจริงๆแหละนะ <laughs> ดูเหมือนกับว่ามันจะมีเรื่องของความชัดเจนความถูกต้องหรืออะไรก็ตามที่เขาได้ตัดสินใจ แล้วก็มันจะเป็นการตัดสินใจที่เร็วๆนี้นะ เร็วๆนี้นะ เหมือนมันเป็นการตัดสินใจที่คุณเองก็จะรู้สึกเซอร์ไพรส์ด้วย โอ้ เดือนนี้เดือนตุลาเนาะ ที่คุณมาดูกันนี่คือเดือนตุลา ซึ่งไพ่ก็บอกว่าเร็วๆนี้นะ ไม่รู้แหละคุณมาดูเดือนไหน คุณมาเจอคลิปเดือนไหน บอกไปได้เลยว่ามันเกิดขึ้นณช่วงเวลาเดือนที่คุณมาดู นะคะ มันเกิดขึ้นณช่วงเวลาที่คุณมาดูแน่นอน 100% นะคะ ไม่ต้องสลับพลังงานกันนะ เพราะว่า ไพ่มันไม่ต้องสลับหรอก ถ้ามันเป็นเรื่องของคุณ มันต้องเป็นตัวคุณ มันไม่ต้องสลับ โอเค เดี๋ยวโบจะมาสรุปให้ฟังทีหลัง นะคะ ว่าจะติดขึ้นฝั่งเขาทำไม Tower ขึ้นฝั่งเขาทำไม <laughs> เนี่ย เขาจะมาพูด เขาจะมาบอก เขาจะ action เขาจะทำ แล้วเขาจะ เติมเต็มในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณต้องการปลา เขาจะหาปลาให้คุณกิน <laughs> ไม่ใช่เนาะ <laughs> ไม่ใช่เนาะ ถ้าคุณต้องการปลา เขาจะหาปลาให้คุณ ไม่ใช่เนาะ ปลาเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นะคะ ปลามาคู่กับอะไร น้ำ ปลาคู่กับน้ำ เพราะฉะนั้นคุณน่ะกำลังจะได้สิ่งที่ มันจะเกิดความสมบูรณ์ขึ้นในความสัมพันธ์ เขากำลังจะให้ความสมบูรณ์ในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้น เช่น ถ้าวันนี้เขายังไม่พูดว่าเขาชอบคุณ เขารักคุณ เขาต้องการคุณในลักษณะไหน เขาจะพูด คุณจะได้ยินจากปากเขา มันจะไม่ใช่แค่ความรู้สึก นะคะ คุณจะได้ยินจากปากเขา แล้วเขาก็จะทำให้คุณเห็นด้วย นะคะ ทีเนี้ย สิ่งที่อยู่ฝั่งคุณ โอ้ ทำไมมันเป็น The Tower <laughs> โอเค เรื่องเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่เขาทำในสิ่งนี้ เพราะว่าคุณกับเขาอ่ะ จะมีโอกาสได้สานความสัมพันธ์กัน ในลักษณะที่มีการ action ที่ทำให้มีความแบบผูกพันกันมากขึ้นน่ะ มันคือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งค่ะ นะ มันเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเห็นไหม อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกันนะ แต่ไพ่ใต้สำรับฝั่งคุณ นะคะและฝั่งเขา มันไม่บังเอิญนะ มันไม่บังเอิญนะ อันนี้คือไพ่ใต้สำรับ ฝั่งเขาและฝั่งคุณ นะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะเพราะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แน่ๆ อันนี้ไม่ได้แถมนะแต่มันอยู่ใต้ไพ่ใต้สำรับนะมันเป็นตัวขยายให้คุณได้แบบรู้สึกว่าคุณกับเขารู้สึกตรงกันแล้วสิ่งที่ถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณตัดสินใจที่จะทำอะไรลงไปนะคะ เพื่อที่จะ action เข้าหาเขาเพื่อที่จะให้มันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันมากขึ้นหรือมีความสัมพันธ์ที่ มั่นคงกันมากขึ้นนะบอกว่าคุณเนี่ยกำลังทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็คิดตรงกันกับเขาเขาคงมีความรู้สึกว่าอันดับแรกเลยนะฝั่งเขาขออนุญาตขยายให้ฟังนิดนึงนะคะสิ่งที่เขาต้องการให้เกิดขึ้นนะคะเขาก็มองว่าคุณเนี่ยเขาคือคนที่คุณเองก็ต้องการนะเขาเองก็ต้องการคุณซึ่งดูเหมือนกับว่าพลังงานของเขาอยากเจออยากไปหาอยากจะเริ่มต้นทำงานในความสัมพันธ์ในลักษณะที่มันแบบมันมีความมั่นคงเห็นไหมทั้งตัวเขาพยายามทำตัวเองให้มันมั่นคงและตัวเขามั่นใจว่าเขามั่นคงกับคุณนะคะเขาดูพฤติกรรมของคุณอยู่นะเขาดูอยู่ว่าคุณจะ action หรือสื่อสารอะไรกับเขาหรือจะทำยังไงกับเขาเพราะเขาได้อยากได้ความชัดเจนเขาอยากได้ความชัดเจนแล้วเขาก็ต้องการที่จะให้ความชัดเจนกับคุณเช่นเดียวกันซึ่งมันก็คือสิ่งนี้นะคะนะทีเนี้ยในลักษณะเนี้ยฝั่งคุณน่ะบทสรุปคือฝั่งคุณน่ะ คุณแค่แบบว่าก่อนหน้านี้คุณยังแบบมีความแบบว่าเพิ่งเริ่มต้นจะทำยังไงดียึกยักมันมีความแบบ คิดเล็กคิดน้อยมีความแบบ ก็เริ่มต้นน่ะเริ่มต้นคือเริ่มต้นแล้วก็เริ่มต้นอยู่อย่างนั้นก็ได้แค่แบบว่าไม่ได้กล้าไม่ได้ action ไม่ได้ทำอะไรรอแต่ให้เขาพูดรอแต่โอกาสหรืออะไรจากเขาซึ่งโบมองว่าพอถึงเวลาที่คุณแบบเริ่มแบบชัดเจนกับตัวเองขึ้นมาแล้วสิ่งที่ ชัดเจนที่บอกเขาเนาะว่าอยากได้ความโสดอยากได้นู่นนั่นนี่อยากทำแบบนี้แบบนี้แล้วคุณก็ทำจริงๆมันทำให้เขาเกิดความหึงหวงและเริ่มเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นนะโบมองว่าคุณทั้งคู่จะมีพัฒนาการกันในลักษณะของความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งเกิดขึ้นนะคะเพราะไพ่ไม้เท้ามันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการ action เรื่องของการพัฒนาการเรื่องของความต้องการนะคะเรื่องของการถึงเนื้อถึงตัวหรืออะไรใดๆก็ตามนะคะซึ่งถ้าเกิดว่ามันเกิดในสถานการณ์นี้ขึ้นมาสิ่งที่คุณจะต้องทำนะอันนี้คือคำแนะนำส่วนตัวเลยนะคะ ปล่อยไปตาม ความต้องการของหัวใจของคุณ หัวใจคุณต้องการแบบไหนก็ปล่อยไปแบบนั้นนะคะแล้วก็ control มัน control หัวใจตัวเองให้ได้ด้วยนะคะถ้าคุณเลือกที่จะทำตามหัวใจตัวเองคุณก็ต้อง control หัวใจตัวเองให้ได้ด้วยว่าถ้าถึงจุดที่ตัวคุณเองอะ จะต้องเจอเรื่องที่ มันไม่ได้คิดไม่ได้ฝันขึ้นน่ะคุณก็ต้องยับยั้งชั่งใจให้ได้ด้วยคำว่าไม่ได้คิดไม่ได้ฝันในที่เนี้ยก็คืออย่าไปคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้เยอะแค่ณปัจจุบันเนี้ยคุณกับเขาใจตรงกันคิดอะไรเหมือนกันก็แค่ให้มันไปเรื่อยๆนะคะให้มันไปเรื่อยๆแล้วก็ให้ความสัมพันธ์มันไปเรื่อยๆมันรู้สึกดีก็ให้มันรู้สึกดีไปเรื่อยๆพยายามเพราะว่าหน้าไพ่อะโบไม่เห็นถึงความ toxic โบเห็นถึงความมั่นคงในตัวเขา เห็นถึงความมั่นคงในตัวเขา นะคะคนนี้เป็นคนจริงนะ คนนี้เป็นคนจริงเพราะได้ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยส่วนคุณน่ะยังดูแบบความคิดคุณยังดูเด็กอ่ะ คุณยังดูแบบตะมุตะมิน่ารักงุ้งงิ้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องโตได้แล้วเรื่องความรักคุณต้องโตได้แล้วนะคะนะ <laughs> ต้องโตได้แล้วนะเรื่องความรักนะเพราะฉะนั้นนะความรักอ่ะรักดีๆอ่ะ มันหาได้ไม่ง่าย แต่มันก็อยู่กับเราได้ง่ายๆนะคะ มันหาได้ไม่ง่ายแต่มันก็อยู่กับเราได้ง่ายๆนะคะถ้าเรา รู้ว่าจะ ต้องเอามันมาอยู่ ในจุดไหนของชีวิต นะไม่ต้องให้ความสำคัญกับมันเยอะ นะไปโฟกัสสิ่งที่ควรที่จะโฟกัสนะคะนะอะไรก็ตามที่ตอนแรกโบจะมาบอกแบบนี้เนาะเพราะว่าไลฟ์โค้ชหลายๆคนเนาะก็จะแนะนำให้ต้องเล่นเกมในความสัมพันธ์นู่นนั่นนี่หลายๆคนเขาไม่มีเวลามานั่งเล่นเกมหรอกค่ะหลายๆคนเขาไปโฟกัสที่ความสำเร็จแล้วก็ การทำมาหากินถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไหนๆที่เขามาเล่นเกมกับคุณเขาไม่ได้ตอบแชทเขานู่นนั่นนี่คือ คุณคิดได้นะ ถ้าคุณรู้สึกว่า มันจะต้องเดินตามเกมเขาอะ โบว่ามันก็เล่นเกมกันอยู่งั้นนะไม่จบไม่สิ้นเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ความสัมพันธ์ที่ดีๆนะคะ คนดีรักดี เหมาะกับความสัมพันธ์ที่ดีๆรู้จักรักแบบมีสติเหมาะกับความสัมพันธ์ที่ดีๆนะคะก็อย่าไป เอาใจไปยึดติดหรือไปคาดหวังกับความรักเยอะแค่รู้ว่าคนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยมันคือความสุข มันคือพลังงานที่ดีๆแค่นั้นก็พอ นะคะไม่รู้แหละความรักมันจะเป็นอะไรเขาไม่ไพ่ไม่ได้บอกว่า เขามีใครหรืออะไรใดๆนะคะบอกแค่ว่าเขามั่นคงกับคุณแค่นั้นคุณรู้แค่นั้นก็พอนะคะก็ขอให้พลังงานดีๆนะคะที่ทุกคนได้รับชมรับฟังในวันนี้เกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะอะไรก็ตามที่เป็น energy ด้านดีดึงดูดไปให้หมดอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะคะสาธุบุญสัมพันธ์ค่ะใครที่อยากจะ support กันก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ด้านล่างได้นะคะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทางการโอนที่อยู่ด้านล่างนะคะก็ดึงดูดความโชคดีไปด้วยการ เพิ่มบุญสัมพันธ์ให้แก่กันและกันนะคะนะก็ เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเผยแผ่บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละสถานที่หรือทริปแต่ละทริปที่โบไปทำบุญนะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆคนที่โอนกันเข้ามาด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนเจอแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตกันนะคะ คลิปนี้ต้องขอบคุณที่รับชมรับฟังและบ๊ายบายค่ะ